สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เราจะพามาทดสอบปืน BLOW Mini ไนน์ นะครับ แล้วก็ ในการทดสอบนี้นะครับ เราก็จะมาจัดโปรโมชั่นด้วยเลยนะครับ โปรโมชั่นของปืน BLOW Mini ไนน์ นะครับ เราให้กลางเดือนนี้จนถึงกลางเดือนหน้านะครับ ในราคาโปรโมชั่นนะครับ วันนี้ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีค่าส่งร้อยหนึ่งจะเป็น หกพัน บาท เราจัดโปรนะครับ เฉพาะนะครับ เฉพาะแค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ สำหรับ สิบ ท่านที่ดูรีวิวนี้นะฮะ สีละ สิบ ตัวนะครับ เรามีสีละ สิบ ตัวจัดโปรนี้ จากปกติ ห้าพันเก้าร้อย เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมลูกให้ สิบ นัดครับ อ่ะ ราคา ย่อมเยาที่สุดแล้วนะเวลานี้ ผมให้ดูก่อนนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์สินค้าจากค่ายโบรนะครับนำเข้าจากตุรกี ชื่อรุ่นว่า BLOW Mini เก้า นะครับ BLOW Mini ไนน์ อันนี้เป็นสี black นะครับ ข้อมูลก็คือใช้ลูกกระสุน blank gun ขนาด เก้า พี เอ เค นะครับ แมกกาซีนบรรจุได้ ห้า นัดนะครับ และล็อตนี้นะครับ ได้กล่องพลาสติกสวยๆมานะครับ แล้วก็มีแมกกาซีนให้อยู่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็แส้ล้าง แล้วก็ตัวยิงพลุแสง ตัวปืน นะครับ นี่ฮะ จากโรงงานมาเป็นหน้าตาแบบนี้ คือเล็กที่สุดแล้วนะครับ ตามชื่อรุ่นเลยมินิไนน์ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะคู่มือจากโรงงานโปรมาให้นะฮะ มีคู่มือเป็นโปสเตอร์สวยๆมาให้อีกหนึ่งอันนะ แล้วมีหลายๆรุ่นอยู่ในนี้นะครับ งานจากค่ายโบรได้กล่องได้กล่องพลาสติกด้วยนะครับ ราคาน่าจะเบาที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับ ไม่น่าจะมีรุ่นไหนที่ถูกกว่านี้แล้ว เป็นโปรโมชั่นสีละสิบตัวเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะฮะ วันนี้ถ้าใครสนใจปืน blank gun ราคาย่อมเยาในราคาเซ็ตตรงนี้นะ ขออนุญาตนะปลดแม็กอยู่นี้นะครับหนึ่งปืนได้สองแมกกาซีนนะครับล็อตนี้นะ แล้วก็มีแส้ล้างทำความสะอาดลำกล้องให้ แล้วก็ตัวจุกยิงพลุแสง ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มี เก้าสิบ บาทด้วยนะ ราคานี้รวมส่งให้เรียบร้อยนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งให้เรียบร้อย แถมลูกให้ สิบ นัดนะครับ ก็คือสีตรงนี้เลยแบบนี้ ตรงนี้นะ อ่ะโอเค และปืนมีสีอะไรบ้างนะ มาดูกันครับ นอกจากสีดำแล้ว ยังมีสี white ครับ สี white หรือสี บรอนซ์เงินนะครับ สี white นะ นี่คือปืน blank firing gun หรือปืน blank gun นะครับ ปืน blank gun นำเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับ ต้องบอกว่าของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่นำเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับ เสียภาษีทุกกระบอกแล้ว ผ่านนะครับการนำเข้าโดยพิธีศุลกากรอย่างถูกต้องนะครับ โดยผู้นำเข้าบริษัทนำเข้านำเข้ามาอย่างถูกต้องและเสียภาษีอากรให้เรียบร้อยนะครับ ผู้อนุญาต ให้นำเข้ามาขายก็เป็นใบอนุญาตจากกรมการปกครองนะครับ กรมการปกครองเป็นผู้ออกใบอนุญาตให้นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะปืน blank gun เป็นปืนที่ใช้ในการแสดงหนังแสดงละครนะครับ หลักๆแล้วก่อนหน้านั้นเป็นอย่างนั้น ณ ปัจจุบันนี้ก็คนที่เล่นปืน blank gun ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายสะสมบ้างนะครับ สายที่ต้องการเล่นปืน blank gun แบบใช้ เฝ้าบ้านเฝ้าสวนก็มีนะครับ นี่ฮะ แล้วก็สีเงินเงา อุปกรณ์ก็จะได้แบบนี้ทั้งหมดนะครับ จะมีมาจัดโปรแค่สี่สีนะครับสี่สี สี่สีมีแค่นี้นะครับ อ่ามีแค่นี้ก็ เป็นสีเงินเงานะครับเงินเงานี่คือเงินเงาล้วนเลยนะครับแล้วก็สี ไททันอันนี้จะเป็นสีบรอนซ์ออกเทาๆนะครับสีออกแบบ จะ เขาเรียกว่าสีไททันหรือสี smoke อย่างนี้ก็ได้นะครับสีควันบุหรี่แล้วก็นี่เป็นสี white นะครับ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีดำที่เราเปิดตัวมาทุกกระบอกจะมี serial number barcode อยู่นะครับอันนี้คือนำเข้ามาเสียภาษีอย่างถูกต้องอย่างที่แจ้งไว้นะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมี คำว่า เก้า พี เอ เค ชัดเจนนะครับปืน blank gun จะมีสัญลักษณ์ เก้า พี เอ เค อยู่ตรงข้างปืนอย่างชัดเจนนะครับว่าบ่งบอกว่าปืนตัวนี้เนี่ยเป็นปืน blank นะครับ blank gun ไม่มีหัวกระสุนออกมาทางลำกล้องนะครับดูจากปากลำกล้องก็จะเห็นว่ามีเหล็กก้านถักอยู่นะครับไอ้เกลียวตรงปากลำกล้องเนี่ยเป็นเกลียวที่เอาไว้ใส่ตัวจุกยิงพลุแสงตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจุกยิง flare เป็นแบบนี้ คือ flare นี่ก็คือเอาไว้ขอความช่วยเหลือนะครับเหมือนกับ พลุแสงนั่นเองนะครับแต่ว่าทางบ้านเราเนี่ย ทางกรมการปกครองท่านไม่อนุญาตให้นำพลุแสงเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับอนุญาตให้เฉพาะตัวปืนแล้วก็ลูกปืน blank gun นะครับตัวตัวปืนเนี่ยนำเข้ามาในรูปแบบสิ่งเทียมอาวุธนะครับตัวลูกกระสุนปืนเนี่ยผลิตจาก ดินพลุระเบิดนะครับก็จะ นำเข้ามาในรูปแบบพลุระเบิดนะครับก็ที่ร้านก็มีใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธและดอกไม้เพลิงทั้งคู่เลยนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับอ่ะ ตัวปืนเล็กมากๆเพื่อนๆครับขออนุญาตเสียบแม็กก่อนนะฮะปืนเคลียร์นะครับปืนเคลียร์นะอ่าโอเคไม่มีลูกนะครับ <laughs> นี่ฮะ อ่ะเหนียวไกลก่อน ดูฝ่ามือผมนะเพื่อนๆครับ มันเล็กมากเล็กมากๆเลย นะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง ความยาวปืน อ่าสิบสองเซนติเมตรโดยประมาณก็ประมาณสิบสามเซนติเมตรครับรวมเฟรมล่างด้วยนะครับความสูงก็ อยู่ประมาณสิบเก้าเซนติเมตรหรือประมาณสามนิ้วกว่าๆเกือบสี่นิ้วลำกล้องน่าจะเล็กที่สุดแล้วนะครับลำกล้องลำกล้องน่าจะอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับอ๋อ ใช่ครับประมาณสองนิ้วครึ่งครับนี่ประมาณนี้ ครับเสียงดังนะเสียงดังฟังชัดตัวนี้ปืน blank gun เล็กมากๆนะค่ายโบร เล็กมากๆค่ายโบร แล้วแต่เพื่อนๆชอบสีเลยตัวปืนโหมดการใช้งานนะครับก็จะมี ต้องต้องต้องง้างนกก่อนนะหรือว่าขึ้นสไลด์นะครับมี checker ให้จับกันลื่นนะฮะขึ้นสไลด์ถึงจะ ลงโหมด safe นะครับ safety นะเนี่ยไกก็จะแข็งไปเลยยิงไม่ได้ ปลดผลักขึ้นมาก็จะเป็นการปลด safe เหนี่ยวไกนะครับไกเป็นไกแบบซิงเกิลนะครับซิงเกิล ง้างนกยิง เล็กน่ารักเล็กมากๆก็ถ้าเป็นทรงก็ออกประมาณทรงโคจูเนียนะครับโคจูเนียยิงลูกอ่า หกจุดสามห้า หรือจุดสองห้า ถ้าเป็นปืนจริงนะลูกจุดสองห้าแล้วแต่คนจะเรียกนะทีนี้ ในปืนโมเดลนี้เขาทำออกมาใช้กับลูก blank firing gun หรือ blank gun ในราคานี้เพื่อนๆครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเกิดใครต้องการเป็นลูกหนึ่งกล่องห้าสิบนัดก็จะเป็นราคานี้ครับเป็น ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าจะเอาเป็นลูกหนึ่งกล่องก็ได้ จาก สี่พันเก้าร้อย ที่แถม สิบ นัด แต่บอกเออต้องการ ลูกหนึ่งกล่องนะครับมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็จะพร้อมปืนก็จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็เลือกสีของลูกได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาเป็นปลอกเงินแบบนี้หรือปลอกทองนะครับเลือกได้เลย แต่ว่าเราแบ่ง ให้สำหรับคนบางคนนะครับเพื่อนๆครับมีปืนแบงก์กันอยู่แล้ว มีลูกกระสุนอยู่แล้วเขาก็จะซื้อแต่ปืน บางคนเอาแต่ปืนนะครับ ก็เอาโปรเล็กไปก็คือ ห้าพัน เอ่อ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ วันนี้มีแค่สีละสิบกระบอกนะฮะหมดแล้วก็หมดเลย โปรของเราวันนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเรามายิงทดสอบกันครับอ่ะก่อนไปยิงทดสอบขออนุญาต ชั่งน้ำหนักดูก่อน เล็กแค่นี้หนักเท่าไหร่
ห้าร้อยยี่สิบสามกรัม
ประมาณห้าขีดห้าร้อยยี่สิบสามกรัมบรรจุห้านัดนะครับห้านัดหรือห้านัดบวกหนึ่งนะห้านัดบวกหนึ่งโอเค ปลดปุ่มปลดแม็กจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะออกสไตล์แบบปืนทรงเยอรมันนิดนึงนะกดตรงนี้แล้วก็ง้างออก นะครับ เวลายิงลูกหมดสไลด์มันจะแขวนแขวนด้วยลิ้นแม็กนะครับใช้ลิ้นแม็กใช้ลิ้นตรงนี้แหละลิ้นแม็กตัวนี้มาค้างคันค้างสไลด์ไม่มีคันค้างสไลด์นะครับแล้วก็เวลาตรงนี้จะยากนิดนึงนะสำหรับคนที่ต้องทำความเข้าใจนิดนึงถ้าเกิดมันค้างด้วยลิ้นแม็กนะครับคือยิงแล้วลูกหมดสไลด์แขวนแบบนี้กดนะครับกดแล้วดึงงัดแรงๆนิดนึงนะฮะมันจะออกได้ นี่นะครับ นี่ หรือหรือนะครับหรือลูกหมดสไลด์แขวนก็ ใช้ มืออีกข้างหนึ่งดันสไลด์ไว้แล้วก็กดลิ้นลงแบบนี้ ปล่อยสไลด์กลับแล้วก็กดแม็กลงแบบนี้ นะครับเนื่องจากปืนมันเป็นปืนไซส์แบบมินินะครับ ก็เลยจะทำให้การปลดแม็กหรือใส่แม็กเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากนิดนึงนะแต่ตัวปืนเนี่ยเล็กที่สุดบอกก่อนว่าเล็กที่สุดแล้วก็ราคาย่อมเยาที่สุดณเวลานี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปยิงทดสอบสักห้านัดนะครับ อ่ะ เรามาทดสอบด้วยลูกกระสุน ปลอกเงิน คือเต็มเต็มแม็กเลยนะเต็มแม็กซิมัมเลย เวลาโหลดลูกครับใส่อย่างนี้นะครับ โหลดลูกใส่แบบนี้ อ่า ห้านัดนะครับ เนี่ยห้านัดถามว่าใส่อีกนัดได้ไหม ไม่ได้แล้วครับกดไม่ลงละตามคู่มือเลยบอกว่าห้านัดนะแต่ให้สองแม็กนะครับให้สองแม็กอ่ะ แจ้งนิดนึงนะครับหลังจากคำสั่งนะครับคำสั่งจากกรมการปกครองมาอันนี้ขออนุญาตขั้นกลางนิดนึงนะฮะคำสั่งเรื่องแนวทางปฏิบัติในการค้าสิ่งเทียมอาวุธดอกไม้เพลิงและปืนชนิดแบงก์กันหรือบีบีกันนะครับ ก็ อันนี้เป็นหนังสือเรียนมาที่ห้างนะมาที่บริษัทเลยนะครับที่บริษัทผมเลยหรือว่าที่ร้านเลยนะครับก็ออกโดยนายทะเบียนจังหวัดลำปางและนะครับ ออกหนังสือหลักๆก็จะออกจากกรมการปกครองมานะครับออกมาตั้งแต่วันที่สิบสามกันยา ว่าในเรื่องของการค้าสิ่งเทียมอาวุธนะครับหลังจากนี้ไป รายละเอียดในการซื้อปืนแบงก์กันอันนี้ตัวอย่างนะครับอย่างวันนี้ผมจำหน่ายสองวันที่ผ่านมาผมจำหน่ายปืนแบงก์กันหรือปืนบีบีกันไปเนี่ยผมก็ต้องจด serial number ตัวปืนมี serial number อยู่แล้วนะครับ serial number จด วันที่ซื้อใครเป็นผู้ซื้อนะครับหมายเลขบัตรประชาชนอะไรปืนยี่ห้ออะไรสีอะไรนับจังหวัดไหนอันนี้คือ กรมการปกครองเป็นผู้ออกคำสั่งให้ทางร้านต้องส่งเอกสารอัตลักษณ์ของผู้ซื้อของตัวปืนนะครับให้แก่นายทะเบียนประจำจังหวัดนะทุกร้านที่ค้าสิ่งเทียมอาวุธอยู่จะต้องใช้แนวทางปฏิบัติเดียวกันดังนั้นก็เป็นคำสั่งมาจากหน่วยงานราชการนะครับเจ้าที่ของรัฐออกคำสั่งมาให้ทางร้านเข้มงวดในการ ค้าสิ่งเทียมอาวุธให้มากขึ้นนะครับทั้งปืนบีบีกันและแบงก์กันแล้วก็ สิ่งที่กำลังจะบอกคือเราไม่สามารถจำหน่ายให้ผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่สามารถซื้อปืนแบงก์กันได้นะครับสำหรับบีบีกันเนี่ยจะต้อง สิบแปด ปีขึ้นไปถึงจะซื้อปืนบีบีกันได้นะครับใครที่ซื้อเฉพาะปืนแบงก์กันนะครับทางร้านจะมีเอกสารกำกับการซื้อก็คือ เราจะลงรายละเอียดของทั้งหมดนะชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรอะไรนะครับปืนสีอะไรหมายเลขอะไรนะและมีคำเตือนให้ นะครับมีคำเตือนให้แล้วก็ข้อกฎหมายข้อควรระวังให้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ลงวันที่ให้ว่าใครเป็นคนขายแล้วก็มีใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธแนบไปให้สำหรับตัวปืนทุกกระบอกนะถือว่าเป็นใบเอกสารกำกับการซื้อขายปืนแบงก์กันซื้อที่เราถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนครับ มาเรามาทดสอบกัน นะครับผมยิงสีดำก็แล้วกันนะ ทดสอบปืนแบงก์กันนะครับห้านัด อุดหูกันด้วยนะครับในร้าน ขึ้นสไลด์แล้วนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตไฟที่ออกทางปากกระบอกนะครับแฟลชแบงค์นะฮะมันจะ มีลูกไฟพุ่งออกไปนะครับข้อควรระวังคือไม่ไม่ควรจะยิงใส่กันในระยะที่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับอันนี้คือข้อควรระวังที่อยู่หลังคู่มือเลยนะครับ ทดสอบปืนแบงก์กันนะครับ ห้านัดหนึ่งสอง นี่ครับ ปืนเคลียร์นะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ ลูกกระสุนที่จะยิงไปแล้วเมื่อกี้กระเด็นมาทางนี้ประมาณนี้นะครับ อ่า กระเด็นมาไกลพอสมควรนะครับนี่ฮะ อันนี้คือลูกที่ยิงไปแล้วหัว หัวของลูกปืนก็จะถูกเปิดออกอันนี้คือยิงไปแล้วนะครับนี่ฮะอันนี้คือยังไม่ได้ยิง ไอจุกสีเขียวๆที่อยู่ตรงหัวเนี่ยมันไม่ใช่หัวกระสุนนะครับจุกสีเขียวนี่คือปลอกพลาสติกที่ป้องกันดินปืนที่อยู่ข้างในหลุดออกมาแล้วก็ป้องกันความชื้นเข้าไป นะครับลักษณะลูก เก้า พี เอ เค ก็จะคล้ายคลึงกับลูกขนาด เก้า มม นะครับแต่ว่าจะเล็กกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ลูกตัวนี้เนี่ยมันเป็นลูกแบงค์นะที่ไม่มีหัวกระสุน และที่ผมยิงออกไปเมื่อกี้ก็จะมีแค่แสงและเสียงเท่านั้นนะครับจงเข้าใจว่าปืนแบงค์กันคือปืนอของเล่นนะครับหรือสิ่งเทียมอาวุธนะครับวันนี้ก็ รีวิวนี้น่าจะละเอียดพอสมควรนะฮะในโปรโมชั่นที่เราจะจัดให้ในวันนี้นะครับก็สนใจเพื่อนๆท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์หรือสินค้าจากค่ายโบรนำเข้าจากตุรกีนี้ก็แตะตรงชื่อวิดีโอนี้นะครับจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นเพื่อนๆสามารถทักข้อความทาง Facebook หรือทักไลน์เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับในข้อสงสัยที่อาจจะมีข้อสงสัยอยากจะถามแอดมินนะครับแล้วก็ ที่สำคัญสุดเลยครับก็ใครอยากเก็บปลายทางหรือว่าอยากสั่งซื้อแบบตัดผ่านบัตรเครดิตก็ท่านสามารถซื้อผ่านแอป Shopee และ Lazada ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกครับเพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ทั้งหมดขึ้นมาเลยทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ นะครับแล้วก็ทั้งเว็บไซต์ของที่ร้านนะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างที่ร้านลงไว้อย่างชัดเจนวันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังมองหาปืนแบงก์กันเอาไว้ เล่นสักตัวหนึ่งวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ